ไม่เป็นนะคะ แล้วก็อ่าก็จะได้เป็น สื่อที่เราจะสวัสดีปีใหม่กันเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เจอสิ่งดี ทุกคนอาจจะแบบในชีวิตเนี้ยในทุก ทศวรรษเนี่ยมันมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะพอเราโตขึ้นเราก็จะเจอเรื่องราวอะไรมากมายนะอ่าก็บอกหนึ่งเรื่องบางทีเนี่ย การโลกสวยเกินไปมันก็อยู่ยากนะในปัจจุบันนี้บางครั้งนะคะ ก็ดีเป็นแม่ของลูกสองนะก็เลยต้องโลกสวยไม่ได้บางที คนเนี้ยก็ดีก็มีก็เราก็ appreciate เราก็โชคดีไปที่เจอคนดีแต่ในในยุคปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่ยุคปัจจุบันนี้ดีกว่าเรียกว่าพอโตขึ้นเราก็รู้ว่าคนมีหลากหลายรูปแบบบางทีเราก็เห็นหน้าไม่รู้ใจอะไรอย่างนี้นะคะก็ ทำอะไรก็ใช้สตินะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยพอไม่มีสติแล้วพัง พังค่ะ
พี่หมิวน่ารักค่ะ รักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูละครพี่หมิวมาตลอดตั้งแต่ปริศนาค่ะ
อ๋อมีลูกกี่คนคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะพี่หมิว
นี่นี่ รักคุณหมิ
อืม
รักคุณหมิวค่ะ
วค่ะ
ติดตามสมัยคุณหมิวตั้งแต่เรียนเตรียมอุดมเลยค่ะ
อื มขอบคุณค่ะ เราไม่มีใครสนใจที่ฉันพูดเลย <laughs> โอเคฉันก็ทำชีวิตไปเรื่อยนะก็เพียงแต่ว่าเออก็เตือนกันนะอะไรที่ผ่านไปไม่ดีก็ขอให้มันเป็นปีเก่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
สลับ
ถอยหลังแล้วจะเข้าดาวแล้วอ่ะปีใหม่นี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆแต่ถ้ามีอุปสรรคมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมากขอให้คิดว่าทุกอย่างแก้ไขได้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้รักตัวเองมากๆถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะรักคนอื่นไม่เป็นเรารักตัวเองนี่คือบอกตัวเองนะไม่ใช่บอกคุณนะเพราะดิฉันนะบางครั้งฉันลืมรักตัวเองแต่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบ รักคนทั้งโลกก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่า คนเราอ่ะมันต้องเข้มแข็งจากตัวเองแล้วมันจะแผ่ไปหาคนอื่นรังสีมันจะแบบว่าบอกว่าเออคุณ happy คุณมีความสุขนะคุณอย่าให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณโดยเฉพาะถ้าร่างกายยิ่งแจ้งตำรวจเลยนะสอนอไหนใกล้นี้รีบไปแจ้งตำรวจเลยนะอย่าให้ใครมาทำร้ายร่างกายคุณเด็ดขาดทำร้ายจิตใจคุณก็ตั้งมั่นตั้งสมาธินิดนึงซึ่งฉันก็ ทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า <laughs> ก็พยายามนะคะฉันบอกให้ฉันสวดมนต์ทุกคืนนะ แต่ว่าสวดไม่รู้ว่าบุญมีแต้มไหนอ่ะบางวันก็อาจจะมี ไม่สวดแป๊กไปก็มีแต่ก็พยายามใช้เวลาสวดมนต์นั้นไม่ได้อ้อนวอนขออะไรท่านแต่มีความรู้สึกว่า ในวินาทีนั้นอ่ะเราอยู่กับตัวเองแล้วอยู่กับ สิ่งที่เรานับถืออ่ะแล้วเราก็เหมือนกับ มันจะเป็นช่วงเวลาระหว่างความว่างเปล่า ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีสมาธิในช่วงสั้นๆก่อนนอนก็ยังดีนะ ก็เราก็เป็นชาวพุทธเราก็นับถือพุทธนะคะก็ก็คิดว่า สิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจได้ของเราก็คือพระพุทธเจ้านะคะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะคุณจะนับถือศาสนาไหนก็แล้วแต่ ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีหลากหลายศาสนาหลายทางเลือก นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งดีๆแข็งแรงปลอดภัย ในทุกสิ่ง Happy New Year
เย
เย้้ สวัสดีสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะพี่หมิว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่แต่ใจยังรักพี่หมิวเหมือนเดิมค่
พี่หมิวเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ เหลือก็เป็นรูปหัวใจขอให้พี่หมิวมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะคะ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะขอให้ทุกคนมีความสุข
รักและติดตามคุณหมิวมาตลอดค่ะ
รักคุณหมิวมาตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ล้นหลามล้นหลาม
โอเค
โอเคครับ บาย